มาแล้วนะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ รุ่น HID นะครับ เครื่องยนต์ เค ที เอ นะครับ ห้าสิบ แอล นะครับ สองพันห้าร้อย แรงม้านะครับ หลังจากที่ลดสเตจเทอร์โบนะครับ ตอนนี้นะครับฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ขบวนยาวมากๆนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ผ่านไปแล้วนะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ สองพันห้าร้อย แรงม้านะครับ หลังรถสเตจเทอร์โบลงแล้วนะครับ ทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ